นี่คือจอมยุทธเด้อืม เบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักหอยขั้นอืม แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเลียนอืม ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้บัด ย่า ว้า ย่า เชียเซเฮ้ย อืม บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน เออ ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว เขาก็มันสิวันซ่อนล่ะวะเขากับปาทิบตัวบาทนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจหมดแล้วบาทนี่สบายข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว